ค่ะวันนี้มาในรูปแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ตั้งกล้องนะ <laughs> อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่กอยมีประจำเดือนเยอะ แล้วก็มีเป็นก้อนเลือดออกมานะคะเอ่อซึ่งมันรู้สึกผิดปกตินะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาคุณหมอ คือต้องเกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้กอยมีประจำเดือนปกติเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปเลย ก็คือมีมาเป็นรอบเดือนตรง แล้วก็มีเจ็ดวันห้าวันปกติ แต่ว่าไม่ได้มีแบบเหมือนก้อนวุ้นเจลลี่เป็นก้อนเนื้อเป็นไตออกมานะคะ แต่รอบ สามสี่ เดือนนี้มันออกเป็นไต แล้วก็ก้อนแข็งๆ แล้วก็มีจำนวนปริมาณที่เยอะมาก เยอะขนาดที่ใส่ผ้าอนามัยไม่พอ มันเยอะออกมาเป็นเขื่อนแตกแบบ ทะลักทะล้นมาก แล้วก็ใส่แพมเพิร์สผู้ใหญ่ก็ยังเอาไม่อยู่ต้องเปลี่ยนทุกชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอประกันสังคมนะ ของกอยใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ สำหรับใครที่ใช้สิทธิประกันสังคมแล้วก็ walk in เข้าไปบอกเขาว่าเรามีประจำเดือนเยอะผิดปกติ เขาก็จะส่งหาหมอเฉพาะทางให้ เขาก็ส่งให้กอยนะคะ ไปเป็นหมอสูเฉพาะทาง ซึ่งวันนี้ได้เจอแล้ว คุณหมอเขาก็ทำการตรวจภายในนะคะ ด้วยมือนะคะ เขาก็ตรวจแล้วเขาก็เจอว่ากอยเนี่ยมีเนื้องอกนะคะ ในมดลูก แล้วเขาก็เลยตัดสินใจใช้อัลตราซาวน์นะคะ อัลตราซาวน์ภายในให้เราก็เจอว่าเป็นเนื้องอกขนาดประมาณสามเซน เราก็เจอซีสต์ขนาดประมาณสองเซนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าซีสต์เนี่ยถ้าไม่เกินแปดเซนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่ามันสามารถที่จะแตกสลายไปได้เองนะคะ เกิดขึ้นใหม่แล้วก็แตกสลายไปได้เอง แต่ว่าเนื้องอกตรงมดลูกตรงนี้จำเป็นต้องตัดทิ้ง ซึ่งเขามีสอง choice ให้เราเลือกก็คือ choice ตัดเนื้องอกทิ้งแล้วก็ตัดมดลูกทิ้งเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกเราก็เลยถามคุณหมอว่าอะไรมันดีกว่ากัน เขาก็บอกเขาก็แนะนำให้ตัดมดลูกถ้าไม่ได้คิดจะอยากมีลูกแล้ว เพราะกอยมีลูกสองคนแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าตัดมดลูกเนี่ยมันก็คือเป็นการตัดต้นเหตุทั้งหมด แต่ถ้าเกิดตัดแค่เนื้องอกอ่ะ มันมีโอกาสที่เอ่อมันจะกลับมาอีก เพราะว่ามดลูกมันยังอยู่ใช่ไหม ประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเนื้องอกอันนี้มันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเอาเนื้องอกอันนี้พอตัดออกมาแล้วก็ต้องเอาไปตรวจว่ามันร้ายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก่อนอื่นใด ก็คือการรักษาก็คือใช้การผ่าตัด ซึ่งเขาจะต้องตรวจสุขภาพเราก่อนผ่าตัดประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะนัดทำการตรวจสุขภาพ แล้วก็นัดผ่าตัด ก็คือสรุปผ่าตัดก็เลือก ตอนนี้สรุปก็คือเกยเลือกเป็นว่าเกยจะตัดมดลูกออก แต่ว่าสิ่งที่ตามมาตอนนี้ก็คือกลัวเรื่องของฮอร์โมนเปลี่ยน เพราะมันเหมือนกับการที่เราตัด มดลูกเนี่ยมันก็คงเหมือนอาการวัยทองเลยมั้ง เพราะว่าเราจะไม่มีเมนแล้วใช่ป่ะ เรามีลูกไม่ได้ แล้วฮอร์โมนมันอาจจะเปลี่ยนขั้นหนักมาก ดังนั้นถ้าใครที่สะ ที่เคยที่เคยผ่าตัดมดลูก แล้วก็สามารถแนะนำกอยได้ว่าเอออาการหลังดูแลตัวเองหลังผ่าตัดมันเป็นยังไงสะ รบกวนช่วยแนะนำกอยมานิดนึงนะคะกอยจะได้ เออรู้วิธีการดูแลตัวเอง เพราะว่าแอบกลัวเหมือนกัน เพราะหลายคนก็บอกว่าอพอผ่าตัดมดลูกไปแล้วฮอร์โมนมันจะสวิง อารมณ์จะสวิง ทุกอย่างมันจะสวิงหมดแล้วมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยเอ๊ะไม่รู้มันเป็นยังไงก็เลยถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ก็รบกวนด้วยจริงๆนะคะก็ก็เลยตัดสินใจว่าจะผ่านะคะปลายเดือนกันยานี่แหละเร็วๆนี้นะคะก็คืออยากรีบเลยให้มันเสร็จก็เลยถามเขาว่าจริงๆหมอก็ให้เลือกวันแหละเราก็ถามว่าถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยมันจะอันตรายหรือเปล่าเขาบอกถ้าปล่อยไว้เลือดมันก็อาจจะออกได้อีกเพราะว่าแค่เขาตรวจอะแค่คุณหมอล้วงเข้าไปตรวจอะเลือดก็ออกมาเต็มเลยอะเหมือนแค่ไปโดนมันมันก็แบบ เลือดออกมาเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเลือดออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็เลยมองว่าอันนั้นรีบๆทำให้มันเสร็จเถอะไหนๆก็จะรักษาแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าตัดนัดผ่าตัดเลย เราก็ถามคุณหมอว่าพักฟื้นประมาณกี่วันเขาบอกประมาณสี่วันนะคะ ซึ่งยังไงเดี๋ยวกอยจะมาอัปเดตอีกทีนึงดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสนับสนุนให้ผู้หญิงทุกคนดูแลตัวเองในการตรวจภายในเพราะมันสำคัญมากๆแล้วก็อย่าละเลยในการ เห็นสิ่งผิดปกติอะไรก็ตามที่เกิดกับเราเนี่ยถ้าอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะบางอย่างมันอาจจะปกติเพราะว่ามันเป็นบ่อยจนเรารู้สึกว่ามันปกติแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ปกติอะค่ะเราควรได้รับการรักษาอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าใครมีสังคมก็เลยอันนี้ไปก็ผ่าตัดภายใต้สิทธิประกันสังคมก็ไม่รู้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมแต่จากที่พ่อเคยไปผ่าตัด สิ่งต่างๆของประกันสังคมมันก็ไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มนะ เออรวมๆก็ถือว่าดีคุณหมอก็น่ารักวันนี้ดีเจอคุณหมอผู้หญิงด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวไว้กอยจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปว่าเอ่อตอนไปตรวจสุขภาพก่อนผ่าตัดมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตอนผ่าตัดเป็นยังไงบ้างหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็นข้อมูลให้กับบางคนที่อาจจะรู้สึกเครียดกังวลหรือเป็นเหมือนกันแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นยังไงยังไงแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างจะได้แบบเผื่อเป็นข้อมูลและเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆต่อไปนะคะวันนี้ก็เลยมาอัปเดตเพียงเท่านี้ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะยังไงอย่าลืมถ้าเกิดใครที่เคยมีความรู้หรือเคยตัดมดลูกหรือเคยมีคนที่รู้จักตัดมดลูกหรืออะไรก็ตามอยากรู้ว่าผลมันคือยังไงสรุปกอยควรเลือกแค่ตัดเนื้อนี้ออกไปดีหรือว่าควรตัดมดลูกออกไปดีอ่ะตอนนี้คือยังอยู่ในช่วงแบบสองจิตสองใจอ่ะช่วยแบบแนะนำตัดสินใจให้หน่อยได้ไหมคะช่วยแบบช่วยแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจดีกว่าเออประมาณนี้นะคะโอเคไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย